เงินไปวิ่งนะ ให้ทุกสถานี20อยู่ภายในบ้าน ก็เวลานี้เลยถูกต้อง สักครู่ให้วาสูนแป๊บเดี๋ยวคัน32รับสายแล้วแจ้งให้ทราบแล้วจะเข้าเลย
ทราบ
รับทราบที่เคลื่อนมารอบริเวณก่อนถึงซุ้มทางเข้าหมู่บ้านเลย รับทราบ
ทราบ
วิ่งแน่นอน
บ้านรั้วเป็นรั้ว
ออกได้ไหม
รั้วออกได้ น่าจะมีช่องโดดด้วยมั้ง ในบ้าน เอา
มาเลยมาเลย ดูแถวนี้ครับเข้าว20ตามคัน32ก็ไปเวลานี้
ทราบ20เวลานี้ คันไหนเข้าหน้าเข้าหลัง
บ้านสิริสา10
ในบ้านอยู่หัวมุมนี่เลย ทราบที่ช่วงนี้
จะบ้านอารถน่ะ
เนี่ยหลังเนี่ย
จอดเข้าเลยประตูใหญ่แง้มนิดนึง
เนี่ยหลังเนี่ย
หลังแรกอ่ะ
เนี่ยหลังเนี่ย
แล้วทำท่าแล้วทำท่าแล้ว
วิ่งแล้ว หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน มีใครออกไหม
ไม่มีไม่มี
เมื่อกี้ผู้ชายที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ตัวสีเงินอยู่ไหมยกอยู่ไหน
ไอ้ไม่มีอะไรพี่ กำลังดูดอยู่พี่
ทราบผมว่า20แล้ว
อยู่กี่คนพวกเราอ่ะ
อยู่คนเดียวกับนี่
สองคน
ข้างบ้านใคร ข้างบ้านพ่อแม่ผมครับป่วยอยู่ครับติดเตียงครับ
ผมเอาโทรศัพท์โทรหาเมีย
อยู่เฉยๆก่อนครับผมครับผม
กี่เมตรพี่
ดูมึงยืนแล้วเนี่ยดูไหม
กี่เมตรอ่ะ
ดูไหมปืนอะไรอ่ะไม่ถูก
อ๋อ หักยอดไปใช่ไหม
ของมันไปดูดิครับเนี่ย
ไปวิ่งเอาเงินเขาไปวิ่งเท่าไหร่
เอา400ครับผมเติม100
ขับอยู่นี่นะ
ดูด้วยดูค้นตัวเลย
400
ไปวิ่งที่ไหน
ครับผม
ไปวิ่งที่ไหนมาไปวิ่งที่ไหน
นู่นเลยครับบัญชาครับพี่
เดี๋ยวก็รู้ถ้ามีเหลือก็เรียบร้อย
มีไฟไหม
รอค้น
ครับ
แล้วธรรมดาเราซื้อที่ใครอ่ะ
คือปกติผมก็ไม่ได้ซื้อมานานแล้วครับก็เอาที่ไอเซนนะครับ
เมื่อวานผมยังให้คนมาซื้อคุณอยู่เลย
ก็เนี่ยผมรู้จักไอ้คนเนี้ยมาประมาณ2 อาทิตย์ครับ
เราซื้อมาเม็ดเท่าไหร่วะเนี่ย
ก็เม็ดละ200พี่3 เม็ด500พี่
เม็ด500แล้วมาขายเม็ดเท่าไหร่
ถ้ามันขายย่อยขายแพง200อะพี่
เออนี่เราก็รู้ว่าขายแพงนี่
ครับ
แล้วรู้ว่ามันผิดกฎหมายที่ทำเนี่ย
ผมรู้พี่
เออ เราเสพไหมเนี่ย
เสพครับ
โอ้ทั้งเสพทั้งขายเลยนี่หว่า
ผมวิ่งให้เขาพี่ผมไม่ได้ขายพี่
วิ่งยอดให้ฟรี
ครับผม
แล้วแก่จำหน่ายจ่ายแจกถือว่าจำหน่ายอย่างนั้นเรามันผิดกฎหมายอยู่แล้วเราก็รู้
จำหน่ายด้วยเนาะ
เออ
เห็นน้อง
เราเคยโดนจับไหม
เคยครับ
แล้วไม่เบื่อ
เบื่อพี่
เบื่อแล้วไม่ทำ
ผมขอโทษนะพี่
จะขอโทษผมเรื่องอะไรคุณไม่ทำผิดกับผมคุณทำผิดของประเทศชาติเขาหน่อย
จับไม่กี่ครั้งมั้ง10 กว่าครั้งเอง ใช่ไหม
โดนจับ
10 กว่าครั้งได้ไหม
เพิ่งโดนครั้งที่แล้วเนี่ย
ออกมายังออกมานานแล้วป่ะ
ไม่ใช่ครับรายงานตัววันที่ 27 เนี่ยครับ
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยไปตามนั้นนะ
ได้นะครับก็เดี๋ยวดูทีนะครับตา ไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องเครียดนะสบายใจนะแล้วมีคนไหนมีหลานลูกหลานคนไหนคอยดูตาแทนไหมครับเนี่ย
แค่เดียว
คนเดียวด้วย
โอ้มีเขาคนเดียวเนี่ย
แล้วกินอะไรกันครับเนี่ยพูดถึงเวลา
เตรียมไว้พร้อม ทำกับข้าวด้วยอะไรด้วย
ใครเป็นคนทำเขาทำ
เขาทำ
โอเคไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยวจะ ทำใจสบาย
ชี้แจง
เรื่องปกติ
ชี้แจงให้ฟัง
ครับขอบคุณมากครับพอดีต้องขออนุญาตเข้าบ้านมาไม่ได้ขออนุญาตเพราะว่ามันเป็นการจับยาเสพติดมันต้องเข้าตรวจเลยเข้าเร็วเลยเราทำตามหน้าที่ดีครับ
อ๋อยายมีลูกคนเดียวเหรอครับคนนี้เหรอครับ
พี่น้องกับญาติญาติ
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่
นายตำรวจทั้งนั้น
แต่ตำรวจหมดแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
กองโค
แต่ตอนนี้คือเขาเป็นคนเดียวที่ดูแลยายกับตาใช่ไหมเอาแล้ว ทุกอย่างเลยการกินทุกอย่างเลยครับเข้าห้องน้ำท่าอะไรเหรอ เอาแล้วตอนนี้เขาถูกจับเขาทำไงครับเนี่ย
เขาถูกจับเขาก็ อภัยโทษนะ
ไม่มีใครดูแลแล้ว
ไม่มีใคร ไม่งั้นจะขอร้องเขา
ครับ
ถวาย
ให้โอกาส บอกเขาว่าทำผิดอะไรยังไงบอกเขานะ
มาหลังมานี่เลย
ไปเขา
ผมก็พาพ่อไปโรงพยาบาลเมื่อเช้า ก็ทุก
หืม
ผมมาดูแลเขาพี่ว่า
แล้วทำไงนี่ใครจะดูแล
ก็ไม่มี
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ
ครับพี่เนี่ยผมใช้อย่างนี้ตลอด 24 ชั่วโมง ผมคอยเปลี่ยนน้ำดูเปลี่ยนถัง แม่ต้องอุ้มขี้อุ้มเยี่ยวครับ
รถก็เสีย
ผมก็ ไม่ได้จะมาเนี่ยผมเห็นมันมัน อีกระเทยมันมาขอร้องแค่นั้นเองพี่ มันมาหวานล้อมมันเพื่อมันจะเอาตัวมันรอดอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราผิดแล้วเดี๋ยว
ครับแต่ผมก็ยอมรับว่าผมผิด
เรายังมีโอกาสตอนนี้เรายังมีโอกาสช่วยเหลือราชการเดี๋ยวมันจากหนักมันจะเป็นเบาได้อยู่แล้วนะช่วยเหลือราชการตามกฎหมายอยู่แล้ว
แล้วแถวนี้ผมก็ไม่รู้ที่เลยอะพี่ผมก็รู้ที่เดียวครับ แต่ไอเซนเมื่อก่อนก็ไอเซนก็เกมไปแล้วผมก็ไม่ได้รู้ที่อีกแล้ว
ยายไม่ต้องเสียใจเนาะเดี๋ยวจะช่วยให้ถึงที่สุดนะครับ
ทำตามหน้าที่จริงแต่ผมรู้ว่าคนทำอะไรนะ ตาไม่ต้องเครียดนะตาดูแลตัวเองให้ดีผมเป็นห่วงนะคุณยายด้วยนะ เนาะไป
แม่ปวดเยี่ยวเปล่า
อะไร ปวดเยี่ยวไหมพาแม่ปวดเยี่ยวก่อนไปเคลียร์ให้เรียบร้อย
พี่ผมไม่หนีหรอกพี่
กุญแจ
ยายอายุเท่าไหร่ฮะ
77
77
พ่อ80
80เนาะ นี่แหละ100 ปีเนี่ย
เออ นี่แหละ
ยายไม่ต้องร้องไห้ครับ
ลูกๆเขาก็ใช้เงิน ซื้อชีวิต
คืน2 ชั่วโมง
เป็นหน้าที่ของเขาเป็นหน้าที่ของลูก
เสร็จยัง
ฟังดูยายดูยาย
ซื้อชีวิต
เนี่ย